สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้เราจะมาแก้ปัญหาเรื่องของกล่องจานดาวเทียม PSI S สอง X นะครับ HD วันนี้ผมมีโอกาสมาดู จานดาวเทียมกล่องจานดาวเทียมของป้าที่ผมเคยมาติดไว้เมื่อหลายปีก่อนนะครับ แกบอกว่าสัญญาณไม่มีนะครับดูมาสองวัน ก็เป็นรุ่นเก่านะครับก็เป็น เอส เอ็กซ์ คือระบบของทีวีทีวีถ้ามีแสงมีสีขึ้นมาแล้วแสดงว่าทีวีเราติดปกตินะครับทีวีรุ่นรุ่นเก่าก็จะเป็นระบบ เอ วี ถ้าเลือก เอ วี ถูกก็แสดงว่าระบบภาพถ้ากล่องรีซีฟเวอร์หรือว่ากล่องจานเราดีระบบสัญญาณต้องเข้าไปที่ทีวีนะครับเนี่ยครับอันนี้ก็คือของป้าแกก็เป็นรุ่นเก่า เอส เอ็กซ์ นะครับ ทีนี้ เอ วี สาย เอ วี เนี่ยจะมีสีแดงสีขาวสีเหลืองนะครับ เราต้องเสียบไม่ถูกนะครับอันนี้ผมเอากล่องใหม่มาเสียบนะครับเพราะว่ากล่องเก่า ของป้าแกมันก็น่าจะเสียระบบ เอ วี มีแสงมีสีขึ้นมาแสดงว่าทีวีรุ่นเก่าเป็นสูญญากาศมันดีนะครับ ตอนที่ผมเสียบกล่องรุ่นใหม่เข้าไปนะครับ เอส เอ็กซ์ S เอส เอ็กซ์ สอง เนี่ยนะครับ HD เนี่ยมันก็มี เสียงเข้ามาแล้วแต่ว่า ป้าแกคงจะไปเสียบอะไรผิดด้านหลังนะครับ ทีวีรุ่นเก่านะครับมันจะเป็นระบบ เอ วี ธรรมดาก็คือมีสีแดงสีขาวสีเหลืองนะครับ อย่าไปเสียบสีเหลืองอย่าไปเสียบสีขาวอย่าไปไปเสียบสีแดงอย่าไปไปเสียบตรงตำแหน่งช่องที่เป็นเอานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเสียบเข้าไปตำแหน่งที่เป็น in นะครับมันจะมี เอ็น ไอ อยู่นะครับ เสียบไม่ถูกนะครับไอ้เส้นเนี้ย เอ วี นะครับ เราเลือกตำแหน่ง เอ วี ตรงไหนให้ให้เสียบเข้าตรงนั้นนะครับ ถ้าเป็นกล่อง HD เอส สอง รุ่นใหม่เนี่ยก็จะเป็นสายแบบ HDMI แล้วนะครับสำหรับทีวีสมาร์ททีวีนะครับ ระบบภาพเสียงก็จะดีขึ้นมา นี่แหละครับ กล่องมีปัญหาทีนี้เวลามีปัญหาเราซื้อกล่องมาเปลี่ยนใหม่เนี่ยสมมติทีวีรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็แล้วแต่นะครับซื้อกล่องมาใหม่แล้วมันยังไม่มันโหลดภาพไม่ได้หรือว่ามันไม่ติดเนี่ยเราต้องขึ้นไปแก้ปัญหาที่หน้าจานนะครับตอนนี้หน้าจานเรามันจะเคลื่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้อีกคนนึงดูข้างล่างนะครับถ่ายวิดีโอคอลเลยครับ ปรับคุณภาพความแรงไว้ก่อนนะครับ ให้กดเข้าไปที่ปุ่ม Info ของรีโมทที่ของจานดาวเทียม เราซื้อมาใหม่นะครับถ้าปรับเข้าไปได้นะครับ ทีนี้ ส่วนด้านบนนะครับหน้าจานเนี่ยให้ปรับความหงายนะครับ ความความหงายของหน้าจาน มันจะมีน็อตเบอร์สิบเจ็ดซ้ายขวาตรงนี้นะครับแล้วก็อีกอีกซ้ายมือถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยก็จะเป็นเบอร์สิบเจ็ดหมดนะครับ ตรงนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอยู่ ให้ปรับความหงายของหน้าจานไว้ก่อนครับเพราะว่านานๆไปเนี่ยหน้าจานเนี่ยมันจะทรุดมันจะเคลื่อนเป็นเรื่องปกตินะครับเอนะครับสำหรับการทรุดของพื้นผิว ของสิ่งธรรมชาตินะครับให้ปรับความหงายดูก่อนนะครับในส่วนนี้นะครับ ค่อยๆขยับทีนิดนะครับอย่าไปขยับเยอะ นะครับให้ขยับไปทีละ สองสามมิลนะครับตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะปรับเราต้อง mark ตำแหน่งเดิมไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราปรับขึ้นไปแล้วดูข้างล่างแล้วความแรงคุณภาพมันเพิ่มขึ้นก็เป็นอันใช้ได้นะครับให้ความแรงมาได้ประมาณที่ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับแล้วก็คุณภาพอยู่ที่ ห้าสิบหกสิบ ขึ้นนะครับถึงจะใช้ได้ กล่อง เอส สอง เอ็กซ์ รุ่นใหม่ถึงจะอัปโหลดได้นะครับอัปโหลดไม่ค้างนั่นเองนะครับ เนี่ยนะครับ หลังจากที่เราปรับ ความหงายไม่ได้นะครับทีนี้มันยังไม่มีอะไรขึ้นมากล่องเรายังโหลดไม่ได้ยังไม่มีสัญญาณอยู่ เราก็ต้องมาปรับในส่วนของการส่ายซ้ายขวานะครับของหน้าจาน นี่คือจานตะแกรงเม็ด ห้าสิบนะครับ หนึ่งจุดห้า หรือเม็ดแปดสิบอะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่นะครับมันจะมีน็อตเบอร์สิบสามอยู่สี่ตัวนะครับเราคลายออกพอตึงมือแล้วก็ปรับ ไปทางซ้ายไปทางขวาทีนิดนะครับในส่วนนี้ ในกรณีนี้หลังจากที่เราปรับความหงายไม่ได้นะครับให้มาปรับในส่วนของสายหน้าจานให้ไปทางซ้ายทางขวานะครับ จะขันให้ น็อตมันหลวมมากนะครับถ้าน็อตมันหลวมมากเนี่ยระดับองศามันจะไม่ได้นะครับอันนี้คือผมเทสนะครับที่จะทำคลิปให้ดูว่าประมาณนี้นะครับเราค่อยๆหมุนปรับเอา จานดาวเทียมมันเป็นงานอะไรที่ไม่จบไม่สิ้นนะครับมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆผมก็พยายามที่จะ ตามทันมันผมขนาดผมเป็นช่างยังตามมันไม่ทันนะครับเพราะว่าระบบ กล่องตัวใหม่เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่า หน้าจานเคลื่อนนี่เสียบเข้าไปนี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าสั่งงานอะไรก็ไม่ได้นะครับ แต่ว่ากล่องของเขานี่ดีนะครับอัปโหลดมาได้แน่นอนถ้าเกิดว่าหน้าจานเราปกตินะครับในส่วนนี้ ยังไงก็ให้ ปรับหน้าจานความหงายดูก่อนนะครับให้เอาเมจิกหรืออะไรไป mark ไว้ไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะมาปรับสายในส่วนนี้แต่ถ้าว่าเราปรับทั้งสองส่วนนี้แล้วมันยังไม่หายให้ไปดูในเรื่องของสายนะครับสายสัญญาณที่เป็นสีดำนะครับต่อออกมาจาก หน้าจานคือเป็นหัว แอล เอ็น บี นะครับ ตรงนั้นอ่ะมันกรอบไหมมันมีอะไรกัดหรือเปล่านะครับในส่วนนี้ มันมี อะไรเยอะแยะนะครับจุกจิกเยอะแยะในส่วนของเรื่องจานดาวเทียมนะครับมัน สาเหตุที่มันไม่มีสัญญาณดูไม่ได้เนี่ยมันมีหลายสาเหตุนะครับอันนี้ในส่วนเนี้ยผม อยากจะอธิบายให้ทุกคนทุกท่านเข้าใจ แต่ว่ามันก็ ค่อนข้างจะยาก นะครับเพราะว่าถ้า คนที่ไม่เคยทำก็อาจจะงงนะครับในส่วนเนี้ย ให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะแก้ไขในในส่วนที่พอจะทำได้กันนะครับ ในส่วนนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เพื่อที่ที่จะมาแก้ไขปัญหาในในเรื่องของ กล่องจานดาวเทียมรับช่องไม่ได้ อัปโหลดไม่ได้ อัปโหลดไปอัปโหลดมาอัปโหลดไม่ได้ก็คือว่า หน้าจานของเรานี่ครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หน้าจานเคลื่อนนะครับ ที่ผมเคยเจอมานะครับ ให้มาปรับตรงนี้นะครับ ถ้าช่างมาปรับให้เนี่ย เขาก็ต้องมาปรับเหมือนที่ผมบอกนี่แหละครับ เพราะว่าผมก็เป็นช่างเหมือนกันนะครับ เนี่ยแหละครับ แต่บางท่านก็คงจะอาจขึ้นไม่ไหวอะไรประมาณนี้ก็จ้างช่างทำอะไรประมาณนี้ครับสำหรับคนที่ทำไหวขึ้นไหวก็ให้ดูตามแนวทางที่ผมแนะนำนะครับอย่าว่าผมสอนนะครับ เพราะว่า ผมก็อยากจะให้ทุกคนทุกทุกท่านทำเองได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ช่างก็ติดโควิด หรือว่าไม่ว่างอะไรประมาณนั้นนะครับ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับ คลิปหน้าจะเจอกันใหม่กับสาระสิ่งดีๆกรุณากดติดตามช่องไว้นะครับ จะได้ ความรู้ทั่วหน้ากันสวัสดีครับ